มีไลฟ์สดดูดวงฟรีทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสเวลา 3 ทุ่มเป็นต้นไป และสำหรับใครที่ต้องการดูย้อนหลังสามารถเลือกหัวข้อไลฟ์สดตรงนี้ได้เลยค่ะ
สวัสดีครับมาพบกับรายการโหราพญายักษ์ประจำเดือนธันวานะครับก่อนจะไปกันก็ขอ Happy New Year นะครับขอให้คนลัคนาราศีพิจิกนะครับพบแต่ความสุขความเจริญนะครับแข็งแรงร่ำรวยนะครับปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นครับในเดือนนี้ครับดาวอังคารซึ่งเป็นดาวประจำตัวจะโคจรถอยหลังครับดาวพุธที่โคจรถอยหลังอยู่จะกลับมาเดินเป็นปกติและดาวศุกร์ในเดือนนี้จะย้ายได้ประทุมเกณฑ์แล้วก็เล็งกับดาวอังคารซึ่งเป็นดาวคู่มิตรนะครับทำให้มีเรื่องดีๆเข้ามาแต่มฤตยูและพฤหัสก็ยังคงโคจรถอยหลังอยู่แล้วก็เดือนนี้ดาวเกตที่ทับตัวนะครับสร้างความวุ่นวายให้กับตัวท่านก็จะย้ายราศีแต่การย้ายนั้นย้ายเข้าไปอยู่ในภพวินาศเพราะฉะนั้นอาจจะต้องมีเรื่องที่ต้องระวังอยู่นะครับจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาติดตามรับชมรับฟังกันครับก่อนจะไป มีข่าวใหญ่ประชาสัมพันธ์สักนิดนึงครับอาจารย์จะย้ายนะครับดวงครึ่งปีและดวงรายเดือนไปไว้ที่ช่องอมรินทร์ทีวีครับทุกท่านสามารถเข้าไปติดตามนะครับผลงานของอาจารย์ยักษ์ได้แล้วก็หลังจากนั้นจะมีคอนเทนต์รายสัปดาห์ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นจะมีทั้งดวงครึ่งปีนะครับดวงรายเดือนและก็มีคอนเทนต์รายสัปดาห์ก็เข้าไปติดตามรับชมรับฟังได้ที่อมรินทร์ทีวีเป็นทั้งคลิปวิดีโอแล้วก็บทความด้วยเพราะนั้นนะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับเข้าไปติดตามแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้นะครับหลังจากเดือนธันวานี้คลิปดวงครึ่งปีแล้วก็มกราเนี่ยจะไปอยู่ที่อมรินทร์ทีวีแล้วครับเป็นกำลังใจให้อาจารย์ยักษ์ด้วยนะครับแล้วก็อาจารย์จะเปิดสอนโหราศาสตร์ไทยในวันที่ 12 มกราคมนี้ท่านใดสนใจอยากเรียนก็สามารถแอดไลน์ไปสอบถามได้ที่ Line แอดพญายักษ์นะครับไปที่ Line ID พิมพ์เครื่องหมายแอดและตามด้วยพญายักษ์ PAYAYAK นะครับเป็นทั้งช่องทางการสมัครเรียนดูดวงส่วนตัวขอฤกษ์มงคลด้วยนะครับหรือจะซื้อสินค้าประจำรายการก็ได้ครับอ่ะทีนี้ เราไปดูด้านจิตใจและภาพรวมกันก่อนครับเปิดหัวมาวันที่1ครับเวลา บ่ายโมง 10 นาทีดาวอังคารครับเพิ่งเป็นดาวประจำตัวโคจรถอยหลังเลยครับพอดาวอังคารโคจรถอยหลังยังดีว่าโคจรถอยหลังอยู่ในภพสุภะและได้ตำแหน่งราชาฤกษ์เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ท่านจะมีความเดี๋ยวก็ขยันเดี๋ยวก็ขี้เกียจเดี๋ยวอยากทำนั่นเดี๋ยวก็ไม่อยากทำนี่อะไรลักษณะนั้นเรียกว่าผีเข้าผีออกเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงอารมณ์ค่อนข้างสวิงแต่ด้วยความที่ดาวอังคารมันได้ตำแหน่งนิดอาจารย์ว่าท่านจะขี้น้อยใจ งอนนะครับหรือบางทีก็อาจจะอยากอยู่คนเดียวหรือบางทีก็นะครับไปถ่มถุยตัวเองเรียกว่าปรามาสตัวเองอะไรเงี้ยนะครับซึ่งจริงๆเราอาจจะเก่งกว่านี้แต่เราไปมองว่าอุ้ยคงทำไม่ได้หรอกคงไม่ได้หรอกอะไรลักษณะนั้นก็ใจร่มๆใจเย็นๆนะครับอังคารที่ถอยหลังมันทำให้อารมณ์ค่อนข้างสวิงครับ และหลังจากวันที่4ปลายดาวเกตจะย้ายราศีทำให้ความวุ่นวายนะครับเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายของท่านเบาลงนะครับเบาลงเพราะฉะนั้นในช่วงวันที่1จนถึงวันที่4อาจารย์ให้ระวังเรื่องอารมณ์อาจจะมีการฉุนเฉียวหรือโมโหง่ายหรืออารมณ์ร้ายนะครับด้วยความที่ ดาวพฤหัสและดาวมฤตยูยังคงโคจรเล็งกับลัคนาอยู่นะครับอาจารย์ว่ามันจะหาเงินได้ครับแต่อาจจะหาได้ช้าได้ไม่ได้ดั่งใจแล้วพฤหัสเองก็เสวยตรียังเสาได้มาเท่าไหร่ก็หมดไปอะไรลักษณะนั้นหรือบางทีการต่อรองอะไรก็จะดูเอาเปรียบแต่ด้วยความที่ในช่วงนี้ดาวศุกร์กับดาวพฤหัสนั้นเป็นเกษตรสลับเรือนอาจารย์ว่ารายได้มันจะเริ่มดีตั้งแต่วันที่7พฤศจิกาที่ผ่านมาแล้วนะครับแล้วก็หลังจากนั้นดาวศุกร์เองนะครับก็จะออกจากเกษตรสลับเรือนย้ายเข้าไปราศีมังกรในช่วงวันที่5ธันวาคม ดาวศุกร์ย้ายราศีและได้ประทุมเกณฑ์และดาวศุกร์กับดาวอังคารเป็นคู่มิตรเล็งกันเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ท่านไปติดต่อเจรจาอะไรจะได้รับความเอ็นดู take care ดูแลเอาใจใส่เป็นพิเศษเพราะฉะนั้นอาจารย์แนะนำว่าในช่วงนี้อังคารที่ถอยหลังก็ให้มันถอยไปเพียงแต่ว่าท่านต้องขยันสักนิดนึงครับและดาวการงานที่โคจรทับตัวแน่นอนครับท่านจะต้องทำด้วยตัวเองหรือเริ่มได้ตัวเองนะครับและวันที่6ธันวาดาวความสำเร็จคือดาวพุธนั้นกลับมาเดินเป็นปกติเพราะฉะนั้นใครที่ตกงานรองานอยู่ก็จะมีเกณฑ์ได้รับข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องการงานเข้ามาด้วยและดาวพุธที่เดินเร็วทำให้ท่านได้รับข่าวสารค่อนข้างว่องไวก็คือเขาจะเอาหรือเขาไม่เอาเนี่ยเขาก็จะรู้ได้หรือรู้ได้ทันทีเลยอะไรลักษณะนั้นครับและ นะครับในช่วงนี้ท่านจะได้รับการติดต่อจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือเพศตรงข้ามมากเป็นพิเศษเพราะฉะนั้นไปไหนมาไหนก็แนะนำให้มีของติดไม้ติดมืออะไรไปลักษณะนั้นมากขึ้นนะครับแล้วก็หลังจากวันที่16นะครับธันวาดาวอาทิตย์ จะย้ายราศีเข้าไปอยู่ในภพการเงินเป็นสุญญพาหะเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ท่านจะค่อนข้างบ้างานแล้วก็อยากจะเปิดธุรกิจของตัวเองแต่ว่าอังคารที่ถอยหลังมุมดาวที่พฤหัสเป็นแบบนี้อาจารย์อยากให้นะครับเก็บโปรเจกต์นี้ไว้ก่อนแค่วางแผนแต่อย่าเพิ่งจ่ายตังค์อย่าเพิ่งลงเงินเยอะๆนะครับใจร่มๆใจเย็นๆเพราะดาวการงานที่ไม่อยู่ในมุมนี้อาจารย์ว่าเป็นมุมที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะเสวยฤกษ์ไม่ดีควรจะรอให้ดาวอาทิตย์นั้นได้มหัทโนฤกษ์ก่อนซึ่งดาวอาทิตย์กว่าจะได้มหัทโนฤกษ์ก็วันที่ 29 ธันวาไม่มีใครทำงานแล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมกราว่ากันใหม่ครับและตัวดาวศุกร์เองจะเป็นประทุมเกณฑ์จนถึงวันที่ 30 หลังจากวันที่ 30 ดาวศุกร์จะย้ายไปอยู่กับดาวเสาร์เป็นคู่ศัตรูใหญ่เพราะฉะนั้นในช่วงเดือนนะครับธันวาช่วงวันที่ 30 ก็ไม่ควรจะไปไหว้นะครับหาผู้หลักผู้ใหญ่ควรจะไปก่อนวันที่ 30 ธันวาเพราะว่าศุกร์กับเสาร์ที่นะครับอยู่ตรงนั้นอาจารย์ว่าผู้ใหญ่จะไม่ต้อนรับเราเท่าไหร่เพราะนั้นถ้าไปช่วงประทุมเกณฑ์ครับที่ตั้งแต่วันที่ 5 ธันวาแต่ไม่เกินวันที่ 30 ธันวานะครับดาวศุกร์จะย้ายที่ 30 ธันวาเวลา 9 โมงเช้าเพราะนั้นนะครับ deadline ของท่านถ้าจะไปเยี่ยมใครไปหาใครไปติดต่อเจรจาอะไรใครก็คือควรจะอยู่ในวันที่ 29 ธันวาอย่างนี้เป็นต้นครับส่วน ดาวพุธที่เป็นตัวแทนของดาวมรณะนั้นนะครับก็เล็งกับดาวมฤตยูเพราะฉะนั้นนะครับด้านสุขภาพก็ยังต้องระวังอยู่เดี๋ยวไปว่ากันในเรื่องสุขภาพแล้วกันนะครับสรุปรวมคืออังคารที่ถอยหลังทำให้ท่านขี้เกียจแต่อยากให้ขยันครับเพราะมุมดาวศุกร์ที่มาได้ปทุมเกณฑ์นั้นมามันอยู่แค่ประมาณ20 กว่าวันเท่านั้นเองเพราะนั้นมีอะไรรีบทำในช่วงนี้แล้วเดี๋ยวลาภผลเงินทองความสำเร็จจะเริ่มกลับมาดีในช่วงที่มฤตยูกลับมาเดินในช่วงมกราแล้วก็วันที่ 14 กุมภาพันธ์วาเลนไทน์พอดีพฤหัสก็จะกลับมาเดินเป็นปกติแล้วนะครับเพราะฉะนั้นขยันช่วงนี้เดี๋ยวไปสบายในช่วงหลังและดีกว่านะ อันนี้ก็เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องภาพรวมแล้วก็จิตใจครับทีนี้เรามาดูเกี่ยวกับเรื่องรายได้กันนะครับดาวรายได้หลักและดาวรายได้เสริมนั้นเป็นดาวพฤหัส ปรากฏว่าในช่วงแรกพฤหัสกับศุกร์นั้นเป็นเกษตรสลับเรือนแต่พฤหัสนั้นโคจรถอยหลังและเสวยตรียางเสาเพราะฉะนั้นอาจารย์มองว่ามันจะหาได้แต่หาได้ยากช้าลำบากเหนื่อยแล้วก็ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยแต่ยังพอหาได้อยู่เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ถ้าคนลัคนาราศีพิจิกไม่ได้ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยอะไรมากจนเกินไปอาจารย์ว่ามันจะเขาเรียกอะไรอะครับใช้ชีวิตผ่านเดือนนี้ไปได้แต่ถ้าท่านฟุ้งเฟ้อนะครับก็การันตีครับก็จะไม่ได้อย่างที่ต้องการแล้วก็ด้วยความที่ดาวอังคารนั้นโคจรถอยหลังเพราะฉะนั้นอังคารมันจะทำให้ท่านมีการยับยั้งชั่งใจในการซื้อของนะครับไม่ค่อยดีแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือพฤหัสที่เสวยตรียางเสาการซื้อสินค้าในช่วงนี้ก็จะได้ของแพงของไม่ตรงปกหรือว่าเป็นของปลอมทำเหมือนเพราะนั้นการซื้อของมีราคาหรือการลงทุนอะไรใดๆต่างๆไม่ควรด้วยประการทั้งปวงรวมไปถึงการรับลูกน้องถ้ามันไม่ไหวจริงๆก็รับแบบชั่วคราวมาอย่าเพิ่งบรรจุเข้าทำงานหรือว่าเป็น เงินเดือนอาจจะจ้างเป็นจ็อบอะไรลักษณะนั้นด้วยความที่มฤตยูและพฤหัสโคจรถอยหลังเพราะนั้นเนี่ยนะครับท่านต้องขยันแล้วก็ใส่ใจมากเป็นพิเศษแต่ว่าหลังจากวันที่5 ธันวา ตัวดาวศุกร์เองนะครับได้ประทุมเกณฑ์แล้วก็เล็งกับดาวอังคารทำให้ถ้าท่านติดขัดมีปัญหาอะไรต่างๆก็จะได้รับการดูแลแก้ไขช่วยเหลือหรือเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่ค่อนข้างดีประกอบกับวันที่6ธันวาดาวพุธครับกลับมาเดินเป็นปกติดาวพุธส่วนหนึ่งเป็นดาวมรณะครับส่วนหนึ่งเป็นดาวความสำเร็จเมื่อดาวความสำเร็จกลับมานะครับเดินเป็นปกติมันจะเป็นช่วงที่หาเงินง่ายได้เงินไม่ยากหรือถ้าใครรอรับมรดกก็มีเกณฑ์ได้รับมรดกในช่วงนี้นะครับแต่อาจจะได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับหรือใครจะขายของมือสองขายบ้านขายรถขายมรดกที่ดินก็ประกาศขายได้เพียงแต่อาจจะต้องตั้งราคาสูงหน่อยครับว่าเพราะว่าเวลาคนที่เข้ามาจะต่อยับเยินเลยครับเพราะนั้นก็ให้ดูดีๆนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องการตั้งราคาครับเพราะฉะนั้นดูแล้วด้านการเงินยังพอหาได้อยู่ครับแต่ว่ามันจะมีปัญหาอุปสรรคตามมนุษยูที่โคจรถอยหลังและพฤหัสที่อยู่ตรียางเสาเอาว่าเดือนนี้ไม่ต้องเหลือเงินเก็บหรอกแค่ให้ใช้ได้ตั้งแต่วันที่1ธันวาแล้วก็จบวันที่31ธันวาได้ก็เยี่ยมแล้วครับสำหรับคนลัคนาราศีพิจิกมีอะไรทำไปก่อนครับอย่าเพิ่งย้ายงานเปลี่ยนงานลงทุนรับสมัครลูกน้องหรือ เอาเงินไปฝากชาวบ้านเขาลงทุนครับอันนี้เตือนด้วยความหวังดีครับบางทีเนี่ยอาจารย์เจอเคสแบบว่าเป็นข้าราชการเกษียณมีเงินเก็บก้อนนึงอยากจะหาอะไรทำก็เอาเงินไปลงทุนมุมดาวมันไม่ดีเอาไปลงทุนแล้วมันจะเจ๊งมากกว่าที่มันจะงอกเงยนะครับอ่ะมาดูต่อครับ ทีนี้เรามาดูด้านสุขภาพกันครับด้านสุขภาพในเดือนนี้ไม่ได้มีดาวอะไรอยู่ในภพมรณะแต่นะครับในเดือนนี้ดาวเกตนะครับดาวมรณะและก็ดาวมฤตยูนั้นโคจรเล็งกับลัคนาเพราะฉะนั้นในเดือนนี้สำหรับคนลัคนาราศีพิจิกก็ต้องระวังตั้งแต่หัวจดเท้าเลยครับเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็มองว่าในเดือนนี้อาจจะต้องไปทำบุญปล่อยชีวิตสัตว์อย่างต่อเนื่องนะครับยังมีเกณฑ์ที่จะประสบอุบัติเหตุอยู่สิ่งที่ควรหลีกเลี่ยงคือ1ครับการเดินทางทางน้ำครับแล้วก็ระวังอุบัติเหตุจากน้ำเป็นสาเหตุเช่นลื่นถนนลื่นนะครับไปเล่นน้ำทะเลแล้วไปเหยียบหอยเม่นไปโดนแมงกระพรุนอะไรลักษณะนั้นเพราะฉะนั้นเลี่ยงกิจการทางน้ำหรือถ้าเดินทางไปแล้วเจอน้ำขังก็ชะลอแล้วก็นะครับวนอ้อมไปอย่าไปขับผ่านลุยน้ำอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้นะครับแล้วก็ยิ่งดาวอังคารโคจรถอยหลังท่านจะประมาทเลินเล่อคิดว่าไม่เกิดคิดว่าไม่เป็นไรสุดท้ายอาจจะเกิดปัญหากับตัวท่านได้อะไรลักษณะนั้นครับและ ในช่วงนี้นะครับหลังจากที่ดาวพุธกลับมาเดินดาวพุธเสวยราชาครับแต่ว่าดาวพุธเองจะเสวยสมโนฤกษ์หลังจากวันที่ 24 ธันวาเป็นต้นไปเพราะฉะนั้นในช่วงหลังจากวันที่ 24 ธันวาอาจจะห้อยพระพกเบี้ยแก้ไว้สักหน่อยอาจจะไปเจอผีสางนางไม้ลมเพลมพัดหรือไปเจอสิ่งเหนือธรรมชาติที่ท่านไม่ปรึงปรารถนาเช่นไปนอนบ้านเพื่อนอาจจะเจอผีมาหลอกมาดึงขาอะไรลักษณะนั้นก็อยากให้ระมัดระวังด้วยเท่ากับว่าในเดือนนี้ยังต้องระวังอุบัติเหตุอยู่แต่ให้ระวังอุบัติเหตุจากน้ำแล้วก็ถ้าจะไปเขาดาวไปที่ไม่มีน้ำไม่มีไฟอะไรต่างๆก็อยากให้เตรียมอุปกรณ์ไปให้ครบแล้วก็อยากให้เตรียมอุปกรณ์อย่างเรื่องกันฝนด้วยนะครับเช่นชอบกางเต็นท์แต่คิดว่าไปหน้าหนาวฝนไม่ตกหรอกอาจจะเจอลูกเห็บเลยอะไรอย่างนั้นก็ได้นะครับเพราะนั้นก็ให้ระวังอุบัติเหตุเกี่ยวกับน้ำแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ไปที่สบายๆยังไม่อยากให้ไปที่ลำบากเพราะมนุษย์ยูและพฤหัสนั้นอยู่ในธาตุดินอาจารย์ว่ามันอาจจะเกิดเหตุเพศภัยที่เราคาดไม่ถึงไม่คาดคิดได้ในช่วงเวลาดังกล่าวครับ ทีนี้เรามาดูเรื่องการงานกันนะครับเดือนนี้ใครมีงานอยู่ไม่ให้ย้ายงานเปลี่ยนงานนะครับหรือถ้าใครอยากจะย้ายงานเปลี่ยนงานก็ต้องแนะนำว่าถ้าจะเริ่มงานก็ต้องไปเริ่มนู่นเลยครับให้ดาวพฤหัสกลับมาเดินเป็นปกติดาวพฤหัสจะกลับมาเดินในช่วงวันที่14 กุมภาพันธ์เพราะนั้นก็หางานได้ครับแต่ยังไม่ให้ลาออกไม่ให้ย้ายงานเปลี่ยนงานเพราะว่านะครับค่าตอบแทนนั้นทั้งรายได้หลักและรายได้เสริมนั้นเป็นดาวพฤหัสเมื่อพฤหัสเสวยตรียางเสาโคจรถอยหลังแบบนี้รายได้ไม่ดีแน่นอนหรือบ้างบางทีก็อาจจะโดนเอารัดเอาเปรียบอาจจะให้ทำงานล่วงเวลาแล้วก็ไม่ได้ค่า OT เสาร์อาทิตย์ก็ยังต้องไปทำงานอยู่อะไรลักษณะนั้นนะครับแต่ถ้าใครที่ตกงานอยู่ช่วงที่จะเริ่มงานในเดือนนี้คือวันที่1กับวันที่2ไม่เกินวันที่3เวลานะครับ8 โมงเช้าเพราะนั้นถ้าใครเขาจะให้ไปเริ่มงานวันที่3ก็ขอไปเริ่มงานหรือตอกบัตรสแกนนิ้วสัก7 โมงเช้าแล้วกันอะไรลักษณะนั้นครับเพราะดาวอาทิตย์จะได้ราชาฤกษ์ในช่วงวันที่1วันที่2จนถึงวันที่3นะครับธันวาเวลา8 โมงเช้าหลังจากนั้นดาวอาทิตย์เองจะเสวยสมโนฤกษ์ก็ไม่ได้เสียอะไรมากครับนะครับดาวอาทิตย์นั้นจะเสวยสมโนฤกษ์แล้วก็นะครับ เสวยตรียางพฤหัสจนถึงวันที่6เวลาบ่าย2นะครับหลังจากนั้นก็จะติดพิษแล้วนะครับงานที่เข้ามาจะเป็นงานด้านการ service การบริการแล้วก็ต้องทำด้วยตัวเองแต่มันมีข้อดีอย่างคือหลังจากวันที่6เป็นต้นไป ดาวความสำเร็จคือดาวพุธกลับมาเดินเป็นปกติเพราะฉะนั้นมันก็จะมีเกณฑ์ได้งานแต่อาจจะเป็นงานระยะสั้นงานที่มาพักตัวมาอยู่เพื่อย้ายตำแหน่งอีกรอบหนึ่งอะไรลักษณะนั้นช่วงที่ควรต่อรองเกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องงานไหนๆพฤหัสมันก็เสียทั้งเดือนอยู่แล้วช่วงที่ควรก็คือวันที่1จนถึงวันที่5ได้อยู่ครับแล้วก็อีกช่วงหนึ่งก็คือวันที่5จนถึงวันที่7เวลา1ทุ่มยังได้อยู่ครับช่วงที่ไม่ควรคือวันที่7เวลา1ทุ่มจนถึงวันที่13เวลาบ่ายโมงเช้าครับแต่ถ้าท่านอยากได้แบบงานที่ต้องเดินทางงานที่ต้องติดต่อก็จะเป็นช่วงหลังจากวันที่5เป็นต้นไปแล้วก็ไม่เกินวันที่20นะครับถ้าเกินวันที่20ไปแล้วอาจารย์แนะนำว่ายังไม่ต้องทำ รอในช่วงเดือนมกราดีกว่านะครับรอในช่วงเดือนมกราดีกว่าเพราะเดี๋ยวดาวพุธ จะย้ายมาให้คุณอยู่ในภพการเงินเพราะฉะนั้นงานในช่วงหลังในช่วงเดือนมกราเนี่ยมันจะทำให้ท่านนั้นหาเงินได้ค่อนข้างดีครับเพราะฉะนั้นก็นะครับช่วงที่ไม่ควรใหญ่ๆเลยก็คือวันที่7จนถึงวันที่นะครับ13นะแล้วก็เลยจาก20ไปไม่รับละนะครับเพราะว่าในส่วนของนั้นท่านจะได้นายจ้างที่โมโหร้ายนะครับอารมณ์รุนแรงแล้วก็ดาวการงานเองนะครับจะเสวยฤกษ์ดีอีกทีนึงเนี่ยจะต้องรอจนถึงนะครับวันที่29เวลา 11 โมงซึ่งวันที่29เขาก็หยุดปีใหม่กันแล้วเพราะฉะนั้นอาจารย์มองว่าในเดือนนี้จะมีแค่วันที่1จนถึงวันที่20ช่วงที่ดีที่สุดถ้าฟังคลิปในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะ ช่วงที่ดีที่สุดก็จะเป็นช่วงวันที่1วันที่2วันที่3ไม่เกิน8โมงเช้าครับส่วนหลังจากวันที่16ปลายดาวอาทิตย์ย้ายราศีอาจารย์มองว่ามันจะเป็นงานที่โดนเอารัดเอาเปรียบหรืออาจจะไม่คุ้มค่าจ้างแต่ถ้าตกงานอยู่อยากมีรายได้อยากมีงานก็ทำไปก่อนแต่ว่าอาจารย์มองว่ามันจะทำไม่ได้นานเพราะอังคารที่โคจรถอยหลังมุมดาวอาทิตย์กับดาวอังคารไม่แมทกันนะครับอาจารย์มองว่ามันจะเหนื่อยเปล่าหรือเหนื่อยฟรีแล้วก็ไม่แนะนำให้ย้ายงานไปต่างจังหวัดหรือต่างประเทศสมมุติว่า ท่านอยู่กรุงเทพก็หางานในกรุงเทพแต่ว่าถ้ามีคนเรียกไปทำงานเพชรบูรณ์เชียงใหม่สงขลาหรืออุตรดิตถ์ก็ไม่ย้ายที่อยู่ไปอันนี้อันที่หนึ่งแล้วก็งานต่างประเทศยังไม่โอเคครับเพราะดาวรายได้หรือดาวผลตอบแทนซึ่งเป็นดาวพฤหัสนั้นมันไม่ดีเมื่อรายได้มันไม่ดีแล้วจะไปทำไมถูกไหมและพฤหัสที่ถอยหลังอาจจะทำไม่ได้นานแล้วก็อาจจะโดนส่งกลับอะไรลักษณะนั้นนะครับอันนี้ก็เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องการงานไม่ขยับขยายไม่รับลูกน้องนะครับในช่วงเดือนนี้ต่อมาเรามาดูด้านความรักกันสำหรับคนโสดนะครับช่วงที่นะครับมีเข้ามาในช่วงวันที่1จนถึงวันที่5ศุกร์กับพฤหัสเป็นกระเสดสลับเรือนครับคนที่เข้ามาในช่วงนี้จะเป็นอะไรที่เลิกยาก คบทนคบยาวคบนาน แล้วก็อาจารย์มองว่าก็พอได้นะแต่อาจจะเป็นการคบแบบไม่เปิดเผยหรืออยู่ไกลกันครับหลังจากวันที่5ดาวศุกร์ย้ายราศีและเล็งกับดาวอังคารจะได้คนที่ทัศนคติการพูดคุยค่อนข้างดีถ้าอยากได้คนนิสัยรวยในเดือนนี้จะเป็นช่วงวันที่12ธันวา จนถึงวันที่ นะครับ30ธันวาในช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ดีที่สุดแต่ว่าถ้าเป็น the best of the best ในเดือนนี้ก็จะเป็นช่วงวันที่12ธันวาแต่ไม่เกินวันที่20ธันวาครับในช่วงนั้นดาวศุกร์เองจะเสวยภูมิปาโลเลิกเพราะฉะนั้นนะครับในช่วงนั้นดีที่สุดนะครับจะได้คนนิสัยรวยด้วยนะครับแล้วก็แมทชิ่งกันนะครับแต่ด้วยความที่อังคารถอยหลังอาจารย์มองว่ามันจะมีคนเข้ามาเยอะและท่านก็ไม่รู้จะเลือกใครดีนะครับแต่ถ้าหลังจากวันที่30ไปแล้วดาวศุกร์เจอกับดาวเสาร์ครับไม่แนะนำด้วยประการทั้งปวงคนที่เข้ามาอาจจะเป็นคนที่ไม่ถูกใจ คบแล้วไม่สร้างประโยชน์แถมให้โทษกับท่านด้วยเพราะดาวศุกร์เองก็จะเสวยตรียางเสาในช่วงนะครับตั้งแต่ วันที่30ธันวาเป็นต้นไปเพราะฉะนั้นนะครับช่วงดีๆในเดือนธันวายังมีอยู่นะครับแล้วก็ได้คนนิสัยค่อนข้างรวยด้วยนะครับแล้วก็เขาอาจจะดึงท่านไปช่วยทำงานลงทุน partner ด้วยกันแต่ถ้านะครับช่วงที่ไม่ดีอย่างที่อาจารย์บอกก็คือนะครับเลย30ไปไม่ดีแล้วก็วันที่7จนถึงวันที่13เวลาบ่ายโมงที่อาจารย์ได้เรียนให้ทราบก็อย่ารับใครเข้ามาในช่วงเวลาดังกล่าวครับสำหรับคนที่มีแฟนแล้วนะครับการเงินของแฟนท่านจะเริ่มดีขึ้นแล้วก็จะหาเงินได้เยอะหลังจากวันที่5เป็นต้นไปแต่ว่าทั้งเดือนนั้นอาจจะต้องระวังเรื่องสุขภาพแล้วก็อุบัติเหตุอยู่ถ้าแฟนตกงานอยากย้ายงานก็สามารถทำได้ในช่วงหลังจากวันที่5แต่ไม่เกินวันที่30นะครับลักษณะนั้นแล้วก็ด้านสุขภาพนะครับทั้งคู่เลยไม่ไปทำอะไรกิจกรรมอะไรเกี่ยวกับน้ำถ้าไปเล่นน้ำจริงๆครอบครัวเขาไปกันเราไม่ไปก็ไม่ได้ก็เล่นสักตาตุ่มหรือหัวเข่าอย่าไปน้ำลึกหรือถ้าจะต้องไปไหนจริงๆก็ใส่ร่มชูชีพไว้นิดหนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็นทั้งหมดสำหรับคนลัคนาราศีพิจิกยังไงอย่าลืมไปติดตามนะครับโหราพญายักษ์ที่จอยกับอมรินทร์ทีวีครับมีทุกแพลตฟอร์มเลยตั้งแต่ YouTube TikTok Facebook Twitter ด้วยนะครับอันนี้ลาไปก่อนขอบคุณมากๆเลยครับสวัสดีครับ